แดงอาฟริกานะครับ พลอยแดงอาฟริกา ทำด้วย เงิน เส้นนี้ก็สวยนะครับ สร้อย เงินนะครับ ทำด้วย พลอยแดงอาฟริกานะครับ สร้อย สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจเจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรีครับ นี่พลอยให้ดูพลอย พลอยแดงนะครับสีแดง พลอยออกสีแดงนะครับ แดงดูก็แดง เราก็ถ่ายเป็นแนวทางให้ท่านดูนะครับเป็น เป็นพลอยแดงอาฟริกา สร้อยที่